Salmon Podcast มันสดอร่อย
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาอีกเช่นเคยนะคะ ป้ายยาวันนี้ อี พี ที่ สามสิบห้า แล้ว โอ้ แป๊บๆ ก็คือจะ สี่สิบ แล้วนะทุกคน วันนี้เรามาป้ายยาเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันหนึ่ง เออ ซึ่งอยู่กับพี่ชิวนะคะ
เฮ
เออพี่ชิว comeback กลับมา
้สวัสดีค่ะ
อ่ะ
Again
เราเหมือนเดิมเราสอบถามพี่ชิวก่อนว่าปกติพี่ชิวใช้การบันทึกรายรับรายจ่ายไหม หรือว่ามี routine อะไรแบบนี้ไหม
เคยมีเมื่อนานมาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้
ใช้ใช้เป็นแอปหรือว่า
ใช้เป็นแอป
อืม
ลองมาหมดแล้วทั้งแอป ทั้ง manual ชนิดที่แบบจดในโน้ตเฉยๆเลยก็มีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แอปนู่นนี่นั่น แล้วก็แอปธนาคาร
อืม
ในตัวแอปธนาคารเอง
อ๋อ
ก็เคยทำแต่ไม่ได้ทำแล้วเพราะขี้เกียจ <chuckles>
อืมอืมอืม เข้าใจได้ อ่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักเลงแอปจดบันทึกมา
ประมาณหนึ่งอืม
เออนี่ก็เหมือนกัน <chuckles> ใช้
ใช่
ลองใช้มาก็เรียกว่าล้านแอปแล้ว
อืม จริงมีตัวเลือกเยอะจริงแอปพวกเนี้ย
เออซึ่งแบบพอใช้ไปนานๆเราก็จะพบว่า
อืม
โอ้ย อันนี้ไม่ work เลย อันนั้นไม่ work เลย ทำให้มันแบบไม่ดึงดูดที่จะใช้ต่อ
ใช่ๆเลิกใช้ก็เพราะอย่างงี้ด้วยอืม
เออ อืมอืมอืม ใช่ อ่ะ วันนี้เราได้ค้นพบแอปพลิเคชันบันทึกรายรับจ่ายที่ดึงดูดให้รุ่งใช้มากว่า สองปีแล้ว
โอ้โฮ ถือว่ายาวนานนะสำหรับการใช้แอปจด
เออคือแบบรู้สึกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย มันใช้มาได้สองปีเนี่ย มันต้องเยี่ยมยอดแล้วนะ <chuckles> เออรู้สึกว่าแบบมันดึงดูดให้เราใช้ขนาดนี้แล้วก็ป้ายยาคนอื่นซะเลย
อืมจริง
อ่า
อืม
แอปนี้นะคะ มีชื่อว่า Money Lover <chuckles>
อ๋อชื่อชื่อแบบเข้าใจง่าย
ชื่อแอปตรงตัว
ตรงตัวมาก
เป็นคนรักการเงินค่ะเออ
อืมรูปรูปแอปก็เข้าใจง่าย ก็คือเป็นกระปุกออมสิน
ใช่ เป็นคุณหมูกระปุกออมสิน
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีทั้ง iOS และ Android เนาะคือสามารถดาวน์โหลดได้หมดเลย
เออดี
ใครจะใช้ทั้งสองระบบนี้ เออ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าแอปเลย
อาเข้าแล้ว
อ่ะ พอเข้าแอปมาเนาะ ต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเขาแบ่งเป็นระบบ wallet ระบบ wallet นั่นก็คือเหมือนระบบกระเป๋าสตางค์ของเรานั่นแหละเออ
อะฮะ
คือเราสามารถแบ่งก้อนค่าใช้จ่ายได้ feel แบบเรา feel เหมือนเราอยากจะแบ่งแยกบันทึกแต่ละกระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยแหละ
อ
เออ บางทีเราอาจจะมีความแบบหมวดหมู่นี้ไม่ใช้งาน
ืม
หมวดหมู่นี้เป็นเงินเก็บ กระเป๋าตังค์นี้เป็นเขาเรียกว่ากระเป๋าตังค์ใช้อะไรอย่างนี้เออ
อา อา
คือเราสามารถแบ่งแยกได้ อืม ซึ่งจริงๆอ่ะระบบ wallet ของในแอปเนาะเขาก็จะมีให้เลือกสี่แบบคือ Basic Wallet แล้วก็มีเชื่อมโยง wallet อันนี้คือเชื่อมเชื่อมโยง
อืม
wallet ก็คือเราสามารถเชื่อมกับแอปธนาคารได้
โอ้โฮเออดี
เออแล้วก็มี Credit Wallet ก็คือเชื่อมกับบัตรเครดิต
อะฮะ
รวมถึง Goal Wallet ก็คือสำหรับคนที่ต้องการกำหนดเป้าหมายเก็บทางการเงินมันจะมีให้ใส่เลยว่า
อ
เป้าหมายเก็บืเงินให้เท่านี้สิ้นสุดเมื่อนี้นี้นี้อะไรอย่างนี้
ม อ๋อมันช่วยคำนวณว่า อีกกี่วันมันควรจะเก็บได้อีกเท่าไรอะไรอย่างงี้
ใช่อะไรแบบเนี้ยคือใส่ goal ของการเก็บเงินได้เออแต่วันเนี้ยที่ลุงจะป้ายเนาะคือต้องต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันเนี้ยคือมีแบบเขาเรียกว่าเสียค่าบริการเพิ่ม
อือฮึ อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้ที่ลุงจะป้ายคือสำหรับทุกคนที่ใช้ฟรีได้
อือฮึ
เออทุกคนจะได้แบบเข้าถึงแล้วก็มาทดลองใช้ได้แบบคือไม่เชิงทดลองใช้นะคือใช้จริงได้เลยอ่ะ
อา
เออคือเขาไม่ได้แบบจำกัดฟังก์ชันจนถึงขั้นที่ว่าต้องซื้อค่ะต้องซื้อเพิ่มอย่างเดียวตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออ
อือฮึอือฮึ
ซึ่งวันเนี้ยที่จะป้ายก็คือ Basic Wallet ทั่วไป
อืม
อืมพอเรากดเลือก Basic Wallet ปุ๊บเขาก็จะให้เราตั้งชื่อกระเป๋าสตางค์ของเราตั้งชื่อ Wallet ของเรา
อือฮึ
เลือกสกุลเงินใส่ยอดเงินเริ่มต้นก็คือแบบสมมติเหมือนฟีลแบบว่าเรามีเงินในกระเป๋าตังค์เนี้ยกี่บาทเออนึกภาพง่ายๆคือเราก็ใส่ยอดเงินเริ่มต้นของเราไปหรือจะแบบแอสซูมจากบัญชีธนาคารของเราหรืออะไรเงี้ยก็ได้หมด
อาๆ อื ม อืม
ซึ่งพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนาะพอเราใส่ปุ๊บสร้าง wallet ขึ้นมาอ่ามันก็จะเป็นอีก
อือฮึ
interface นึงแล้วเป็นอีกหน้าต่างนึง
อืม
ด้านบนสุดมันก็จะใส่ว่าแบบชื่อ wallet ของเราคืออะไรแล้วก็มียอดเงินรวมของ wallet ของเรา
อือฮึ
เออถัดลงมามันก็จะมีหัวข้อแบบเดือนที่แล้วใช้จ่ายอะไรบ้างเป็น list ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเป็นคนบันทึกเอง
อืม
มีแบบเดือนที่แล้วเดือนนี้รวมถึงอนาคตวางแผนในอนาคตได้ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ถัดมาเนี่ยมันก็จะโชว์ยอดเงินเป็นแบบยอดเงินเริ่มต้นก็คือยอดเงินตั้งต้นที่เรามีในกระเป๋ากระเป๋าเงินของเรา
อือฮึ
รวมถึงมียอดเงินสุดท้ายยอดเงินสุดท้ายนั่นก็คือพอเราแบบมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นทั้งหมดเนาะมันก็จะหักลบให้เราเห็นเลยว่าตอนเนี้ยเราติดลบหรือว่าเราแบบมีเงินมากกว่าเดิม
อืม อ
มากกว่าเงินืตั้งต้นในกระเป๋าของเรา
ม อืม
เออคือมันก็จะขึ้นเลยว่าแบบเรามีถ้าติดลบก็จะขึ้นเลยนะเป็นลบแล้วตัวแดงให้เห็นแบบเห็นอย่าง
ใช่แอบเศร้านิดหน่อย <chuckles>
เห็นอย่างชัดเจนว่าตอนนี้เธอติดลบนะอะไรอย่างนี้เออ
อืม
ถัดลงมาเนาะมันก็จะเป็นหน้า list ที่เราบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันของเรา มันก็จะมีเห็นถึงวันที่แบบวันที่เท่าไหร่วันจันทร์วันอังคารที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยของปีอะไรมันก็จะมีบอกหมดแล้วมันก็จะเป็นแบบให้เราทำ
อือฮึ อืม ใช่
list รายจ่าย
อือฮึ
รายรับรายจ่ายทั้งหมดเนาะ
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยอยู่ในหัวข้อที่เรียกว่ารายการธุรกรรม
อือฮึ
อ่ะ ข้างล่างก็จะเป็นแถบ
อืม
แถบหน้าต่างเมนูต่างๆซึ่งอันเนี้ยก็คือจะอยู่ในรายการธุรกรรมจะอยู่ล่างสุดก็คือล่างสุดซ้ายถัดมาจะเป็นหัวข้อที่เขียนว่ารายงานจะเป็นสัญลักษณ์แบบแผนภูมิคือเราก็แท็บกดดูได้เลยว่ารายงานมันก็จะทำการสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นแผนภูมิวงกลมให้เรา
ให้เลือก อืม ว่าใช้อะไร
เออ
ยังไงเท่าไร
ใช่คือเราก็สามารถแบบกดเข้าไปดูในแผนภูมิวงกลมของเราได้อีกแล้วเราก็สามารถดูได้เลยว่าเราอ่ะใช้ค่าใช้จ่ายไปกับอะไรมากที่สุด
อืม
เออจากการที่เราบันทึกลิสต์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
คือแถมไม่พอเราดูเข้าไปในหมวดหมู่นั้นได้อีกว่าสมมติสมมติเราบอกว่าบันทึกเกี่ยวกับครอบครัวเราสามารถกดเข้าไปดูได้อีกว่าเราใช้ไปกับอะไรใช้ไปกับสัตว์เลี้ยงใช้ไปกับของใช้ในบ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือเราสามารถแบบดูได้อย่างละเอียดเลย
อา อืม โอ้ ยิบย่อยลงไปอีก
เออซึ่งเจ้าตัวกราฟอ่ะเขาก็แบบมีทำเป็นแบบแผนภูมิวงกลมแผนภูมิ
แท่งก็มี
แท่งเออคือแบบละเอียดมากๆอะไรเงี้ยคือเราสามารถแบบดูได้หมดเลยรวมถึงเขาเรียกว่าเราสามารถกำหนดช่วงเวลาที่เราอยากดูก็ได้เช่นแบบเราอยากดูตั้งแต่วันที่นี้ถึงวันที่นี้สรุปให้เราดูหน่อย
อืม
เออก็คือเราแบบบางทีเราต้องการแบบเช็คยอดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถทำได้
กำหนดกำหนดเอง อ๋อ โอ้
เออเนี่ยแหละทีนี้ถัดมาเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าตรงแถบล่างสุดเหมือนกันก็คือเป็นเครื่องหมายวงกลมพี่ชิวจะเห็นเครื่องหมายวงกลม
แล้วมีบวกตรงกลาง
เออวงกลมสีเขียวใหญ่ที่เด่นมากแล้วก็มีบวกตรงกลาง
อา
นั่นก็คือให้เราทำการเพิ่มธุรกรรมที่เราทำเริ่มการบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเองอ่ะพอเรากดขึ้นไปปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาว่าให้กรอกจำนวนเงินเลยว่าเราใช้จ่ายไปกี่บาทตอนเรากดกรอกจำนวนเงินเนี่ยสิ่งที่ดีในแอปนี้ที่ชอบมากแล้วก็ใช้มานานแล้วนั่นก็คือมันเป็นเครื่องคิดเลขในตัว
อือฮึ อืม อา เออ ดี
เออคือบางทีอ่ะ
ต้องไปกดข้างนอกก่อน
ใช่มันต้องต้องไปแบบอ่ะสมมติเราไปกินข้าวอ่ะสมมติไปเดินตลาดนัดมันจะมี
อืม
situation แบบไปเดินตลาดนัดหยิบแบบหยิบจ่ายใช้สอยของกินแบบยุกยิบยุกยิบแบบสิบบาทยี่สิบบาทนู่นนี่นั่นอ่ะ
ใช่ อา จะจดทุกรายการก็กระไรอยู่ <chuckles>
เออเออแล้วบางทีเราก็อยากรวมว่าเนี่ยไปตลาดนัดของกินตลาดนัดวันนั้นอะไรอย่างงี้เออ
อืมอืม
เราก็ไม่ต้องแบบไปออกแอปแล้วก็ไปเข้าเครื่องคิดเลขหรือว่าบวกมือหรือคิดในใจหรืออะไรก็ตามอ่ะคือเราก็กดเลยแบบสิบบาทกดบวกยี่สิบบวกสามสิบบวกอะไรกดเครื่องหมายเท่ากับก็คือเป็นยอดรวมทันที
อืม เอออันนี้ดี เพราะว่าเราเคยแบบต้องจดแอปเนาะก่อนหน้านี้ ซึ่งหน้าตามันคือให้กรอกเลขอย่างเดียว
เออ
แล้วก็จะต้องจดในโน้ตแบบ manual เลยว่าใช่
อีกทีนึงก่อน
ค่าอะไรเท่าไร แล้วพอกลับบ้าน หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยมากดเครื่องคิดเลข แล้วค่อยไปลงแอป
ใช่อันเนี้ยคือเราแบบบวกต่อได้เลยใช่บวกเสร็จปุ๊บก็คือแบบกดบันทึกเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นยอดเงินรวมให้เราอ่าทีนี้สิ่งที่ดีต่อมานั่นก็คือการเลือกประเภทคือลุงอ่ะชอบมากเพราะว่าพบว่าจากที่ใช้หลายๆแอปอะหมวดหมู่มันไม่ยิบย่อยเออมันน้อยมันน้อยแบบมันมีแค่แบบอะไรนะส่วนมากเลยนะเบสิกแบบ
อย่างเงี้ย บวกเลย อืม อืม น้อยอืม อาหารของกิน เสื้อผ้า
เอออะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือละเอียดแบบสุดๆอ่ะถึงขั้นที่แบบเขาจะเป็นหมวดหมู่หลักแล้วก็มีหมวดหมู่ย่อย
ชอปปิงเออ อะฮะ
เช่นหมวดหมู่หลักคืออาหารและเครื่องดื่มหมวดหมู่ย่อยคือแบบร้านอาหารเครื่องดื่มหรือหรือเราอ่ะสามารถสร้างเพิ่มได้นี่ก็คือมีความสร้างเพิ่มว่าบางทีฉันกินขนมไงฉันซื้อขนมฉันก็ใส่หมวดหมู่ขนมคือเป็นซับย่อยในหมวดหมู่หลักที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มอีกทีนึง
เออดี อา อืม
แบบคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยไปคาเฟ่กินกาแฟหรืออะไรเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบในครอบครัวใช่ปะหมวดหลักครอบครัวย่อยลงมาเป็นอะไรแบบสัตว์เลี้ยงพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยหรือลูกอะไรเงี้ยคือทำได้หมดเลย
จริง อืม อืม จะได้เอามา track down ได้ทีหลังอืม
ใช่แบบสุขภาพด้านสุขภาพเงี้ยมันก็คือสามารถมีหมวดหมู่ย่อยเช่นค่ายาค่ารักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันแยกหมวดหมู่ได้เลยอะไรเงี้ยอย่างของลุงอ่ะหมวดบันเทิงเราก็จะมีความแบบสร้างเพิ่มว่าแบบเป็น
อืม อืม
Apple Music เป็น Netflix เป็นเกมเป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถสร้างเพิ่มได้แต่โดยรวมที่เขามี
อืม อือฮึ
preset ให้อ่ะละเอียดเหมือนกัน
จริง นี่ลัง ยังลองกดอยู่เลยว่า เออ มันเลือกได้เยอะจริง ๆ
ใช่โดยการสร้างเพิ่มอ่ะเขาจะมีให้เพิ่มหมวดหมู่เนาะเขาก็จะให้เราเลือกว่าชื่อที่เราจะเพิ่มอ่ะคืออะไรอ่ะอย่างลุงเพิ่ม Apple Music เงี้ยที่ต้องจ่ายรายเดือนทุกเดือนเนาะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ไม่พอมีให้เลือกไอคอน
เออ ไอคอนเยอะแล้วนะ ก็น่ารักด้วย
แบบน่ารักด้วยใช่คือมันเป็นไอคอนเหมือนแบบทำให้เราอาจจะแบบอ่ะเห็นไวๆจากข้างหน้าตอน่เราจะเลือกหมวดหมู่อะไรเงี้ยคือก็จะมีไอคอนเยอะมากซึ่งถ้าเราแบบเสียเงินให้กับแอปเพิ่มอ่ะเราจะสามารถแบบดาวน์โหลดไอคอนแบบได้เยอะมากแบบมีไอคอนที่
อืม ใช อา โอ้โฮ
ตรงกับหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายนั้น
อืม
เออแล้วทำให้เราแบบเห็นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริง อือฮึ
แล้วพอเราสร้างหมวดหมู่ปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะให้หมวดหมู่เนี้ยอยู่ในประเภทหลักประเภทไหน
อืม
เออคือเราแบบจะให้อยู่ในหมวดช้อปปิ้งหมวดการเดินทางหมวดอะไรคือเราก็สามารถแบบ
อา
เลือกได้ซึ่งหมวดหมู่เนี้ยเราสามารถสร้างได้ทั้งรายรับและรายจ่ายนะ
อืม เออ ดี
อืมแบบอย่างรายรับเงี้ยพี่ชิวอาจจะไม่ได้มีแค่อย่างรายรับ preset ที่เขาให้มันก็จะมีพวกแบบเงินเดือนยอดขายเงินดอกเบี้ยเงินรางวัลอะไรเงี้ย
อืม
คือเราก็สามารถสร้างรายรับเพิ่มของเราได้ว่าเรามีหมวดรายรับประเภทไหน
อ
อืมืเนี่ยแหละคือเราก็
ม
add on ของเราเองได้ตามใจชอบเลยที่มันแบบ
เออ ดี
คือที่มัน fit in กับการใช้จ่ายของเราอะ routine ที่เราจะใช้คือพอมันมีคนพบเนาะว่าการที่เราใช้แอปได้นานเนี่ยมันคือการที่มันมีหมวดหมู่ที่
ใช่
fit in กับเราเว้ย
ใช่ คือลักษณะการใช้หรือการจดอะ เราไม่ใช้หรือเลิกใช้ก็เพราะ มันต้องมานั่งจำอีก หรือต้องมานั่งแบบคุ้ยว่า อันเนี้ยมันคือค่าอะไรวะ
เออใช่
อีกทีหลังเพราะว่าหมวดหมู่มันไม่ละเอียดพออะค่าอาหารเนี่ย อาหารสิ่งนี้คือของคาวของหวานวะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ แล้วมันก็ทำให้สุดท้ายแล้วอะ ถ้าสมมติหมวดหมู่มันไม่ละเอียดมากพออะ มันส่งผลไปถึงรายงานที่สรุปค่าใช้จ่าย
อืม ใช่ ใช่
มันก็จะดูเป็นรายงานทิปทิป คือแบบ
ใช่ รายงานงง ๆ ที่แบบต้องมากะเอาเองอีก
รายงานทิปแบบเชี่ยกูกินข้าวไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริงใช่ๆ
เออ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ความจริงแบบ
ๆ ๆ
อ๋อ มันมีแบบการไปซื้อเครื่องดื่มกาแฟประจำวันหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าพออันนั้นอะ
อืมอืม
พอเราบันทึกหมวดหมู่อย่างละเอียดเนาะ เราก็จะเห็นค่าใช้จ่ายแบบชัดเจนจริงๆ เราจะได้รู้ว่าเราเวสไปกับ
อะไร
อะไรมากที่สุดเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันเพราะรายงานมันบอกละเอียดมาก ซึ่งก็ make sense แล้วที่มันจะให้แบบหมวดหมู่ละเอียดขนาดนี้
อืมใช่เนี่ยแหละ
อืม
คือเลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบดีงาม เป็นความดีงามที่ทำให้เราค้นพบว่า อ๋อ ฉันใช้แอปนี้ได้นาน เพราะมัน มันตอบโจทย์สิ่งนี้เออ
อืมอืม
อะไรแบบนี้ อ่ะ ส่วนถัดมาเนาะ มันก็จะมีหัวข้อการวางแผน
เมื่อกี้ลองแล้ว รู้สึกว่า เออ อันนี้ทอบ ตอบโจทย์มาก
เออ
เรื่องการวางแผนการใช้เงิน
ใช่ เพราะว่าก็จะมีให้วางแผนเช่นบิน
อ ใช่ เราชอบตรงที่มันมีธุรกรรม routine
อืม
แล้วก็กิจกรรม อันเนี้ยชอบสุดก็คืออิเวนต์ใด ๆ ในชีวิตที่เรามีอิเวนต์จะต้องใช้เงินก้อนนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ต้องมานั่งจำเองว่า ช่วงวันนี้ถึงวันนี้รายจ่ายของช่วงเนี้ย มันคือไปเที่ยวนะเว้ย ไม่ต้องจำเพราะมันจดให้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเราสามารถแบบสร้างได้ หรือแม้กระทั่งแบบบิลหรือธุรกรรมที่เกิดซ้ำ เช่น อ่ะ อย่างของลุงเนี่ย มีแบบค่า Netflix ที่ต้องจ่ายทุกเดือนใช่ปะ
อืม
เออ
อืม
เราก็สามารถสร้างไว้ได้เลย ว่าแบบอีสิ่งเนี้ยมันคือรายจ่ายเนี้ยคงที่ทุกเดือนตลอดไป
อืม ไม่ต้องมานั่งจิ้มเอง เดี๋ยวลืมอีก
ใช่ ไม่ต้องมานั่งบันทึกแบบทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยคือเราสามารถสร้างได้เลยแบบบิลอันนี้เราต้องจ่ายมาแล้วทุกเดือน
อืม
ค่าอันนี้อยู่แล้วทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
คือเราสามารถแบบบันทึกเอาไว้ล่วงหน้าได้เลย แล้วมันก็จะแบบเด้งให้ของทุกเดือน
อืมเออดี
อืมคือเราแบบเลือกได้หมดเลย นี่แหละ แล้วก็ส่วนมากก็คือ เนี่ย คือรู้สึกว่าพอใช้ไปสองปีแล้วก็พบว่าเราจะเสียเงินให้เขาแล้ว เพื่อฟังก์ชันที่มากขึ้น เพราะเราอยากได้ไอคอนของหมวดหมู่มากขึ้น
<laughs>
เออ รวมถึงแบบเขาเรียกว่ามีการแบบผูกบัญชีกับธนาคารได้อะไรเงี้ย
เออ ชอบตรงเนี้ยเลย
เออคือนี่รู้สึกว่าน่าสนใจมาก ทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นอ่ะ แล้วก็ยิ่งอยากใช้มากขึ้น
ยิ่งถ้า ถ้าผูกกับธนาคารน่ะ บางที situation ที่เจอบ่อยมากคือ สแกนเสร็จแล้วเราต้องรีบทำอะไรต่อ เราจะไม่ได้จดหรือบันทึก
เออ เราจะลืม
ใช่ แล้วเราก็จะลืมว่า ค่าอะไรนะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเลยรู้สึกว่าเออถ้าเราเสียเงินให้เขาเราจะได้ฟังก์ชันนี้เพิ่ม
<chuckles> เออ อืม
ลดความหลงลืมของเราไปได้อีก
ใช่ แล้วแบบว่าธนาคารก็คือ เบสิก ธนาคารในไทยเลย
เออใช่ก็คือมีหมด
เกือบทุกธนาคารอืม
เนี่ยแหละก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย love มากอยากให้ทุกคนไปใช้แล้วก็ลองใช้ดูแนะนำให้เอาไว้แบบเอาไอคอนแอปอะไว้ข้างหน้าสุดเราจะได้แบบไม่ลืมที่จะบันทึกเนาะรู้สึกว่าพอเริ่มใช้ไปสักพักเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูทีนมากขึ้นอะเราจะไม่ลืมบันทึกเอง
เออ อืม ใช่ สิ่งหนึ่งที่เวลาเราทำอะไรสักอย่างกับแอปนี้ไปสักพักแล้วเห็นรายงานอะ เราจะมีความฟินส่วนตัวถึงบางทีตัวเลขจะติดลบก็เถอะ <laughs>
จะติดลบจริงแต่เราก็จะเห็นว่าอ๋อนี่คือความพยายามอย่างสม่ำเสมอของเรานะ
ใช่ นี่คือแบบเราเปิดแอปขึ้นมาเราจดทุกตัวเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่นี่ก็คือแบบพยายามแบบเป็นรูทีนตลอดเลยนะเวลาจ่ายแบบเงินสดอ่ะ
อืมอืม
เออก็พยายามแบบปุ๊บอย่างนี้เลยนะบันทึกบันทึกบันทึกตลอดแล้วในตอนที่เราบันทึกรายรับรายจ่ายนอกจากเลือกหมวดหมู่อ่ะมันสามารถแบบพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมได้อะ
ใช่ ใช่ ชอบตรงนี้แหละ แปะรูปต้องมาแล้วแหละ อย่างงี้
เออนี่นี่ก็พยายามแบบว่าพิมพ์ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมของลุงก็คือจะพิมพ์เลยนะว่าอีสิ่งนั้นมันคืออะไร
อืม
เออเพราะว่าบางทีอ่ะเคยมีครั้งนึงแบบรู้สึกว่ามันเห็นผลในแง่ที่ว่าจะกลับไปซื้อสิ่งนั้นอีกแล้วอยากรู้ว่าไอ้ตอนนั้นที่เราซื้อกี่บาท
อ๋อ เทียบราคาส่วนลด
ใช่ ใช่เราก็แบบกลับไปดูว่าอ๋อนี่ไงตอนนั้นซื้ออันเนี้ยคืออย่างของลุงเนี้ยตอนนั้นซื้อทรายแมวราคาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือก็จะบันทึกไปเลยว่า
อา เออจริง อาวันนี้กดใหม่อีกราคาหนึ่ง
ใช่คือตอนนั้นเราก็หมวดหมู่เลยว่ามันแบบเราก็บันทึกไปเนาะว่ามันคือราคาเท่านี้หมวดหมู่คือสัตว์เลี้ยงแล้วเราก็บันทึกไปอีกว่าเราซื้ออะไรเราก็บันทึกว่าเราซื้อทรายแมวนะเออแล้วเราก็มาแทร็กกลับไปดูว่าอ๋อตอนนั้นเราซื้อราคานี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออืคือเลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากไม่ต้องมานั่งนึกว่าแบบโอ้ตอนนั้นซื้อกี่บาทวะอย่างเงี้ย
อืม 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 อ ม ใช่ ต้องมานั่งคุ้ย การคุ้ยประวัติการซื้อในแอปเป็นอะไรที่ปวดหัวมากจริง
ใช่เลยรู้สึกว่าทุกอย่างเบ็ดเสร็จรวมอยู่ในแอปเนี่ยคือตอบโจทย์มาก
อันนี้อีก option หนึ่งที่ไปนั่งกด ๆ กับรุ่งแล้วรู้สึกว่าอยากได้แต่ต้องเสียเงิน <chuckles>
เออ
คือการ add wallet เพิ่ม <chuckles>
เออเนี่ยแหละ add add wallet เพิ่มเพื่อให้เราผูกกับบัญชีธนาคารได้
ใช่ แบบว่าเราเข้าใจว่าทุกคนน่าจะมีบัญชีเงินใช้กับเงินเก็บบางทีมาปนกันเนี่ย งง ก็เลยอยากได้แบบตัวเลขที่
ใช่
separate กันไปเลย ชัดๆไปเลยอืม
ถูกหรือบางทีแบบอ่ะเราได้เงินมาเงี้ยแล้วเราแบบสมมุติเราได้เงินมาเราไม่ได้จะมาเข้ากระเป๋าตังค์ที่เราใช้เงินเราจะเข้ากระเป๋าตังค์ที่เป็นบัญชีเก็บอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เก็บเงิน อืม
คือมันก็จะมีให้เราแบบเลือกกระเป๋าตังค์ก็คือเลือก wallet ได้ว่าเราจะเอาก้อนเนี้ยไปไว้ตรงไหน
นี่แหละที่จะทำให้เราเสียเงินให้เขา <laughs>
<chuckles> เออใช่คือลุงรู้สึกว่าเออมันแบบเขาทำแบบเขาคิดมาแบบละเอียด
เรียกว่าเก็บ pain point ของแอปเป๋าตังเกือบทุกแอปที่มีมาอยู่ในนี้แหละ
ประมาณนึงเลย อะ ใช่ ถูกเพราะว่าไปใช้แอปธนาคารอะก็ไม่รอดบางทีเราก็ใช้เงินสดอะก็ไม่ถูกบันทึกอ่ยู่ในนั้นก็มีอะไรแบบเนี้ยเออเลยรู้สึกว่ายังไงก็ต้องมีแอปกลางในการแบบบันทึกทั้งหมดอยู่ดี
อืม ใช ใช่ อืม หนักกว่านั้นคือบัญชีธนาคารไม่ได้มีบัญชีเดียว <chuckles>
ใช่
เออ แล้วจะ manage ทีก็ต้องเข้า คนละแอปอย่างเงี้ยเหรอ ก็อืม
เออจริงก็คือรู้สึกว่าเนี่ยการมีแอปกลางที่เป็นบันทึกรายรับจ่ายแล้วก็ดูทุกอย่างได้ง่ายๆอ่ะคือตอบโจทย์มาก
งงไปอีก อีกอันนึงที่เมื่อกี้จิ้มเล่นๆแล้วแบบ เออ น่าจะได้ใช้ก็คือ
อืม
การแชร์ผลการรายงาน
ผลรายงาน
อย่างเช่น สมมติว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
แล้วก็จด เป็นคนจดเนาะ เป็นคนจ่ายก่อน นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น แล้วก็แชร์เลยว่า สมมุติเพื่อนถามว่า เอ้ย ตกลงวันนั้นเท่าไหร่ แชร์ จบ
แชร์ใช่ก็คือทำได้
อืม เออ ดี
เยี่ยมอ่านี่แหละก็คือรู้สึกว่าอ่ะโดยรวมเนาะคือใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนทำให้เราอยากใช้งานบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีการรายงานที่แบบเนี่ยมันละเอียดดูง่ายชัดเจนจากการบันทึกของเราเนี่ยแหละ
อืม ใช่ อืม
ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่านั่นแหละถ้าเราลืมบันทึกเราก็จะลืม
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกแอปเป็น <laughs>
เออเออทุกแอปเป็นแต่ว่านั่นแหละเออก็อยากให้ทุกคนลองทำเป็นรูทีนละกันอะไรเงี้ยมัน
ใช่
work จริงๆทุกคน
อืมๆมันทำให้เรามี routine ที่ว่า ถ้าเกิดใครกำลังเก็บเงินอะ มันห้ามใจได้ง่าย เวลามาเห็นรายงานการเงินของเราอะว่า
อืม
เฮ้ย เดือนก่อนเก็บได้เท่านี้อะ เดือนนี้แบบก็ทำได้ดิ แค่เดือนแค่เดือนนี้อาจจะแบบน้อยลงนิดนึง
ใช่
แต่ยังไงก็เก็บนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยยังรู้สึกว่าตอนมันเป็นติดลบอะแล้วมันกลายไปเป็นบวกอะโอ้ยมีความสุขมากเลยอะ <chuckles> แม้กระทั่งแบบนิดเดียวอะอย่างเช่นมีความแบบว่าเดือนนี้ติดติดลบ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 มาใช่ไหมเงินเดือนเข้าแอดรายจ่ายเข้าไป
เออ ใช่ มันเหมือนแบบ ตึง
กลายเป็นบวกโอ้ยดีใจมากอย่างเงี้ยเออคือรู้สึกว่าโอ้ดีว่ะอะไรเงี้ย
สีเขียว ใช่ เป็นกำลังใจในการบริหารการเงินของทุกคนค่ะ
ใช่ก็สู้เขา <chuckles> แล้วก็โหลดแอปนี้จะได้เห็นภาพง่ายขึ้น
<chuckles> ใช่
อ่า
จริง
สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วน
อือฮึ
พี่ชิวก็จะทำการแอดทุกอย่าง
ใช่ เดี๋ยวจะลองแบบ
ลองบันทึกดู
ลองให้ครบทุกฟังก์ชันฟรีก่อน แล้วเราจะมาเวทว่าเสียไหม
เออ
แต่คิดว่าน่าจะเสียเงินแน่ๆแหละ <laughs>
อ่าโอเคได้ค่ะก็
อืม
วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นสินค้าบริการหรือเป็นแอปพลิเคชันแบบนี้ยังไงก็ติดตามรายการป้ายยาได้ทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้ลุงกับพี่ชิวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ